สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมา สาสีดา เลขที่ สามสิบสี่ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องลักษณะภูมิประเทศ เสนออาจารย์ธนัชชัย หิรัญพัฒนวิรุณ หรืออาจารย์เอฟ ลักษณะภูมิประเทศ อากาศที่เคลื่อนที่ในแนวราบเมื่อปะทะกันเข้ากับแนวสันเขาจะถูกบังคับให้ยกตัวสูงขึ้นและอาจเกิดเป็นเมฆ อากาศบริเวณเชิงเขาที่อยู่ด้านต้นลม มีอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และมีอุณหภูมิจุดน้ำค้าง สิบหก องศาเซลเซียส เมื่ออากาศเคลื่อนที่เข้าปะทะกับแนวสันเขาและยกตัวขึ้นในระดับความสูง หนึ่ง กิโลเมตร อุณหภูมิอากาศและอุณหภูมิหยดน้ำค้างจะเท่ากันที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส ไอน้ำจึงควบแน่นเป็นละออง ทำให้เกิดเมฆและหยาดน้ำฟ้า หลังจากนั้นเมื่ออากาศเคลื่อนที่ถึงยอดเขา อุณหภูมิอากาศจะสูงกว่าอุณหภูมิอากาศโดยรอบ ทำให้อากาศสามารถยกตัวขึ้นต่อไปได้อีก ยอดเมฆจึงสูงขึ้นได้เรื่อยๆ ดังตัวอย่างในรูปค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ หากอากาศถูกแรงกระทำให้เคลื่อนที่ต่ำลง อุณหภูมิอากาศจะเพิ่มขึ้นจนมีค่าอุณหภูมิสูงกว่าหยดน้ำค้าง ทำให้ละอองน้ำเหินกลายเป็นไอน้ำ อุณหภูมิอากาศเลยเพิ่มสูงขึ้นด้วยอัตราแอเดียเบติกของอากาศแห้ง และเมื่ออากาศเคลื่อนที่ลงมาถึงเชิงเขาที่อยู่ด้านปลายลม อากาศจะมีอุณหภูมิ สามสิบสอง องศาเซลเซียส ซึ่งสูงกว่าอุณหภูมิอากาศบริเวณเชิงเขาที่อยู่ด้านต้นลมค่ะ ประกอบกับไอน้ำส่วนใหญ่ในอากาศควบแน่นเป็นเมฆและเกิดหยาดน้ำฟ้าด้านต้นลม ทำให้อากาศเคลื่อนที่มายังเชิงเขาด้านปลายลม มีปริมาณไอน้ำน้อยกว่าเดิม ส่งผลให้พื้นที่บริเวณนี้มีโอกาสได้รับหยาดน้ำฟ้าน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆ จึงเกิดเป็นลักษณะที่เรียกว่าพื้นที่อับฝนค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดความแห้งแล้งจนกลายเป็นทะเลทรายได้ เหมือนตัวอย่างในรูปเลยค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เมฆที่เกิดจากแนวสันเขาอาจเกิดขึ้นครอบคลุมทั้งด้านต้นลมและด้านปลายลม โดยถ้าอากาศที่เคลื่อนปะทะกับแนวสันเขาเป็นอากาศที่อยู่ในภาวะทรงตัวสัมบูรณ์ จะทำให้อากาศด้านปลายลมเคลื่อนที่ขึ้นลงเป็นคลื่นเหมือนรูปตัวอย่างเลยค่ะ และเมื่ออากาศเคลื่อนที่จนถึงระดับความควบแน่น ไอน้ำก็จะควบแน่นเป็นละออง และเมื่ออากาศเคลื่อนที่ต่ำลงกว่าระดับความควบแน่น ละอองน้ำก็จะระเหยกลับเป็นไอน้ำ ส่งผลให้เกิดเมฆก้อนที่มีลักษณะคล้ายกับจานบิน หรือที่เรียกว่าเมฆรูปเลนส์ค่ะ และวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ